ที่คลองยวนชวนรักแห่งนี้นะครับ อย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับว่ามีการบำบัดน้ำเสียถึง ห้า ด่านด้วยกันจนทำให้น้ำสะอาดใส และได้มีการปล่อยปลานะครับ ซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่นกว่า สองหมื่น ตัวเลยนะ มาลองชิมลองบันกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นไส้ชาไทยอ่า สวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางวู้ฮู้เจอกับผมโจอี้นะครับแน่นอนว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวและสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์หรือว่าเมืองปากน้ำโพนั่นเองครับถือว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะว่ามีแม่น้ำสี่สายไหลรวมมาบรรจบกันนั่นก็คือปิงวังยมน่านนะครับหรือที่ใครหลายคนเรียกว่าเมืองสี่แควเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับจังหวัดนครสวรรค์ให้ได้รู้จักมากขึ้นว่าที่นี่มีเสน่ห์อะไรยังไงกันบ้างเราได้คัดเลือกนะครับมาทั้งหมดสามสถานที่ด้วยกันเริ่มต้นที่แรกนะครับผมจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ทำให้รู้สึกว่าที่นี่มันประเทศไทยจริงเหรอไม่ใช่คลองที่เกาหลีใช่ไหมที่นี่คือเกาะยวนนะครับหลังจากนั้นผมจะพาทุกคนนะครับไปกินเครื่องดื่มเย็นๆและก็ขนมปังอร่อยๆที่ร้านบูบันพ็อกเก็ตและปิดท้ายเราจะพาทุกคนนะครับไปกราบพระที่วัดคีรีวงศ์ซึ่งถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่มีเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนเขาดาวดึงส์เรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไงเรามีธีมด้วยวันนี้ชื่อว่านครสวรรค์วันเดียวก็เที่ยวได้ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ และตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่เกาะยวนกันแล้วนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเชื่อว่าเกาะมันน่าจะอยู่ภาคใต้หรืออยู่บริเวณทะเลหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับอย่างที่เล่าไปว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองสี่แควทำให้มีคนยวนเนี่ยได้อพยพนะครับมาอยู่บริเวณเกาะแห่งนี้จำนวนมากซึ่งตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือบริเวณเกาะยวนกับแม่น้ำเจ้าพระยามันจะอยู่ขนาบข้างกันเลยแต่พอเมื่อคนยวนเนี่ยอยู่อาศัยมาสักพักหนึ่งนะครับแม่น้ำเจ้าพระยามันได้กัดเซาะตลิ่งนะครับคนยวนก็เลยตัดสินใจอพยพอีกครั้งนะครับย้ายถิ่นที่อยู่ไปทำให้เกาะยวนแห่งนี้ถูกทิ้งร้างนะครับแล้วมันก็จะมีคลองไหลผ่านบริเวณด้านข้างขนาบไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยชาวบ้านที่อาศัยอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเขาก็ได้มีการปล่อยไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยน้ำเสียลงในคลองแห่งนี้ทำให้คลองแห่งนี้เนี่ยมันเน่าเทศบาลนะครับก็ตัดสินใจว่าเฮ้ย ในเมื่อพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของบ้านพวกเรา เรามาร่วมกัน renovate หรือว่าทำให้มันดีขึ้น ด้วยการที่ทำให้ตรงนี้เนี่ยบำบัดน้ำเสีย และสร้างเป็นเหมือนสวนสาธารณะ ให้ทุกคนนึกภาพไปออกก็เหมือนเวลาที่เราไปเที่ยวที่เกาหลีนะครับ คลองชองเกชอนที่โด่งดังที่นี่ไม่แตกต่างจากที่นั่นเลยนะครับ และได้มีการ renovate สร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่นี่ได้มีการบำบัดน้ำเสียทั้งหมด ห้า ด่านทำให้น้ำแห่งนี้ใสมากใสขนาดที่เราเนี่ยสามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟได้ และมีความยาวทั้งหมดนะครับ เป็นทางเดินโดยรอบเป็นเหมือนสวนสาธารณะที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังไป ยาวถึง สองจุดสี่ กิโลเมตร ก็คือสามารถวิ่งจ็อกกิ้งตรงเนี้ย รอบหนึ่ง สองจุดสี่ กิโลเมตรได้ และพื้นที่ทั้งหมดกว่า สามร้อย ไร่นะครับ ที่มีการ renovate ขึ้นใหม่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูรอบๆว่าบรรยากาศยามเช้าของนครสวรรค์และที่คลองยวนชวนรักแห่งนี้นะครับ บรรยากาศจะดีขนาดไหนไปดูกันไป ที่คลองยวนชวนรักแห่งนี้นะครับ อย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับว่ามีการบำบัดน้ำเสียถึง ห้า ด่านด้วยกันจนทำให้น้ำสะอาดใส และได้มีการปล่อยปลานะครับ ซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่น ไม่ว่าจะเป็นปลายี่สก ปลาตะเพียนทอง ปลาบึกนะครับ รวมถึงปลาคาร์ฟเนี่ยเขาก็จะว่ายกันในนี้กว่า สองหมื่น ตัวเลยนะ โอ้โห ยาวตั้งแต่ต้นน้ำคลองยาวไปจนถึงปากทางออกที่จะไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ เยอะมากๆ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆครับ โหทุกคนตรงนี้น้ำใสมากจริงๆนะเนี่ย คือเราเห็นตัวปลาแบบชัดแจ๋วเลยอะ พื้นที่ตรงนี้นะครับเขาอยากให้เป็นพื้นที่ของผู้คนในจังหวัดนครสวรรค์จริงๆนะครับเขาจะได้มาใช้จัดงานจัดกิจกรรมต่างๆได้ ลองสังเกตด้านหลังของผม มันจะเป็นเหมือนอัฒจันทร์นะครับที่นั่งที่เหมือนคล้ายๆกับสนามกีฬา ผู้คนสามารถมานั่งตรงนี้ได้ แล้วตรงนี้มันจะเป็นเหมือนลานโล่งๆนะครับให้คนนครสวรรค์นะครับได้มีไอเดียต่างๆ สามารถจัดงานเป็นพื้นที่รวมของทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ไปเลยครับ ใหม่ไส้กรอก ซี พี Signature ลองเลย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ และตอนนี้ผมพาทุกคนมาถึง location ที่สองแล้วนะครับ ที่นี่คือร้านบูบันพ็อกเก็ตตั้งอยู่ใจกลางเมืองของนครสวรรค์เลย ตรงนี้เขาจะเรียกว่าถนนสวรรค์วิถีนะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆมองผ่านแวบๆ ตึกเนี่ยมันจะมีรูปร่างคล้ายกับขนมปังเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าร้านนี้โดดเด่นในเรื่องของขนมปังนะครับ ร้านเขามีคอนเซปต์ด้วยนะครับว่าเป็น bakery building หรือว่าตึกที่ทำขนมปัง รวมกับ Pocket Space ซึ่ง Pocket Space ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับในการ hang out กับเพื่อน ประชุมงานคุยงานนั่งชิลกินเครื่องดื่มต่างๆ พอมันมาผสมกัน ก็เลยเป็นบูบัน Pocket ที่วันนี้ผมตั้งใจจะพามา ข้างในจะมีเมนูอะไรให้เราได้ลิ้มลอง และจะมีพื้นที่ข้างในน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันตามมาเลยครับ โอ้ นี่เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเป็น layout ที่เขาจัดไว้น่ารักมาก ๆ ทุกคนเวลาจะมาที่ร้านนะครับ จะมาออเดอร์สั่งขนมตรงนี้เป็นป้าย แค่นี้ก็ถ่ายรูปออกมา น่ารักแล้ว ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนลองดูเมนู เมนูแต่ละอย่างอย่างขนมปังที่เป็นตัวขึ้นชื่อของเขาเนี่ย เริ่มต้นแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเห็นว่าเวลาใครมาที่นี่เขามาจะสั่งตัวนี้ครับ เป็นเครื่องดื่ม แล้วมีขนมปังอ่ะ วางซ้อนบนเครื่องดื่ม แล้วเราก็ดูด น้ำผ่านเครื่องดื่มอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะดูกันว่า โอ้โห เวลาออกมาแล้วมันจะน่ากินแบบในรูปหรือเปล่า แต่ราคาน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราออเดอร์สั่งกัน แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน พาทุกคนไปสำรวจกันว่าที่นี่เนี่ยในแต่ละชั้นมันน่ารักขนาดไหน แล้วมีมุมถ่ายรูปอะไร รวมถึงขนมรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวสั่งเลย มาแล้ว โอ้โห เต็มโต๊ะเลยครับ นี่คือขนมปังและเครื่องดื่มที่วันนี้ผมลองสั่งมา คือเขาบอกว่าเราต้องลองหลาย ๆ แบบนะครับ เพราะว่าจะมีแต่ละแบบที่ไม่เหมือนกัน ไส้ที่แตกต่างกันออกไป รวมถึงเครื่องดื่มน่ากินทุกอันเลย แล้วก็นี่ถือว่า เป็นไม่กี่ครั้งแล้วที่ผมมาเที่ยวแล้วจะได้มานั่งคาเฟ่แล้วชิมอาหารแบบนี้ ในรอบปีเลยที่ผมเดินทางผจญภัยไปทั่วกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศไทยนั่นเองฮะอ่ะมาลองชิมกันดีกว่า อันนี้ก็คือเป็นเมนู signature นะครับเซตเฮบูนะครับ ผมขอลองชิมแบบขนมปังเปล่าๆก่อน อืม คือข้างนอกอ่ะมันจะมีความกรอบนิดๆ แล้วข้างในมันจะนุ่ม อันนี้เนี่ยเป็นช็อกโกแลตอยู่ข้างบนนะครับ และข้างล่างเป็นนมสด วิธีการกินเนี่ยเราก็เอา bun หรือขนมปังสามารถจิ้มแบบนี้ได้เลย มันก็จะเป็นเหมือน dip ภายในตัว แล้วก็เป็นช็อกโกแลตกับขนมปัง อืม ตัวครีมช็อกโกแลตเนี่ยที่เป็นเหมือน dip นะครับ มันจะมีความข้นเหนียวขมของช็อกโกแลตหวานนิดหน่อย แล้วมันก็นัวเจอกับขนมปังที่มีเนยกับนมนิดนึงโหมันลงตัวมาก หลังจากที่เราทานตัวนี้หมดอ่ะ พี่เจ้าของร้านก็บอกว่าให้เราลองคนเลย เพราะข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นนมนะครับ เป็นนมสด คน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 แล้วเราก็ลองดูด หืม นัวมาก ก็คือกินได้จากข้างบนไล่ไปเรื่อยๆจนหมดแก้ว เซตนี้นี่ไอเดียดีมากๆ จิ้มกับชาเขียวแบบนี้ อืม I love ชาไทยอ่ะ มาลองชิมลอง bun กันบ้างนะครับ ไฮไลท์ก็คือเขาจะมีการบีบไส้เข้าไปข้างในนะครับ นี่ก็จะเป็นไส้ชาไทยอ่าน่ากินมาก อืม พอมันมีเนยเค็มๆอ่ะเราตัดกับตัวชาไทยที่มันขมฝาดๆนิดๆแล้วหวานอ่อนๆกับขนมปังข้างนอกที่มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะมันเป็นเบเกอรี่ที่มันเข้ากันมากๆเลยผมขอชิมอีกคำแล้วกันเขาเรียกว่าเบิ้ลเหมือนกันเพราะมันอร่อยจริง อืม โหดูครีมสิแล้วข้างบนอ่ะมันเป็นแบบโอวัลตินที่มันมีความ crunchy กรอบๆข้างนอกอ่ะ อืม ครีมอร่อยมากเต็มสิบนี่ให้สิบเอ็ดเลย จริงๆแล้วมันยังมีหลายเมนูนะทุกคนก็แล้วแต่คนชอบเลยซึ่งเมนูก็จะมีหลากหลายมีกาแฟมีเครื่องดื่มครบครันเลยอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมนะจริงๆที่นี่เนี่ยเขามีสาขาทั้งหมด เจ็ดสาขาแล้วนะแต่มีสาขาไหนบ้างเดี๋ยวลองเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ของเขาได้บูบันพ็อกเก็ตนะครับ คุยกับเจ้าของร้านมาเขาบอกว่าในอนาคตเตรียมตัวได้เลยที่ถนนบรรทัดทองนะครับไม่แน่ว่าหลังจากเทปนี้ออนไปแล้วร้านเปิดเมื่อไหร่เราอาจจะได้ไปลองชิมที่ถนนบรรทัดทองก็ได้ใครสะดวกที่ไหนก็ลองชิมเลยแต่ตอนนี้ผมขอกินให้เต็มที่แล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะพาทุกคนขึ้นเขาดาวดึงส์ไปไหว้พระที่วัดคีรีวงศ์กันต่อตอนนี้ขอลุยกินแล้วครับ และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อผมขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับตอนนี้ได้ยินไหมครับว่าเสียงอะไรอ๋อเสียงเด็กๆที่กำลังตั้งใจเรียนกันอยู่นั่นเองครับเพราะว่าผมพาทุกคนมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากจังหวัดชลบุรีนะครับที่นี่ได้ยินมาว่าเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนดีโรงเรียนคุณธรรมและก็กิจกรรมเด่นอีกด้วยแต่กิจกรรมที่วันนี้จะได้ทำมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับตามมา สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับครูเอิง
ตอนนี้เราอยู่ต้นโพหนึ่งร้อยปีนะคะ
แล้วทำไมถึงต้องพาน้องๆมาทำกิจกรรมบริเวณต้นโพใหญ่แห่งนี้ครับ
ก็ในวันนี้จะเป็นคาบชุมนุมนะคะ ทีนี้พอคาบชุมนุมปั๊บแต่ละชุมนุมเขาก็จะมีการแยกย้ายเรียนเขาเรียกว่าตามฐานการเรียนรู้อะค่ะวันนี้คาบจิตรกรน้อยเราก็พาเด็กๆออกมาวาดภาพนอกสถานที่เพื่อจะเปลี่ยนบรรยากาศให้เด็กๆเขาได้สนุกได้แฮปปี้กับการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อ๋อแต่เห็นบอกว่านอกจากกิจกรรมชุมนุมจิตรกรน้อยแล้วยังมีชุมนุมอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะมีเยอะเลยค่ะแต่เดี๋ยวเรื่องของชุมนุมตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ท่านผอเป็นผู้ตอบดีกว่าท่านผอเขาจะ
ได้โอเค
รู้ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้มากกว่าค่ะ
ครับนั่นเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านผอนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตไปเดินดูน้องๆก่อนว่าเขากำลังวาดยังไงบ้างแล้วมีสมาธิมากน้อยแค่ไหนโอเควันนี้ขอบคุณครูเอิงมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป เมื่อกี้ผมได้เจอครูเอิงครูเอิงบอกว่าเดี๋ยวผอจะเป็นคนเล่าให้เราฟังว่าชุมนุมที่นี่มีอะไรบ้าง
อ๋อ ไล่ตั้งแต่น้องอนุบาลขึ้นไปเลยนะคะ
อืม
อนุบาลก็ชุมนุมหนูน้อยพอเพียง เลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะปหนึ่งปสองนี่ก็จะเป็นชุมนุมเรียงร้อยลูกปัด เขาจะต้องได้ฝึกค่ะ
เรียงร้อยลูกปัด
พอปสามขึ้นมาเขาจะได้เรียนรู้ทักษะเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ก็คือเรื่องของทำน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆ
อ่า
หลายๆ หลายๆชุมนุมนี้สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้
อย่างเช่น
อย่างเช่นนวดฝ่าเท้า
นวดฝ่าเท้าก็มี
ใช่ค่ะนอกจากนวดฝ่าเท้าแล้วมันก็จะเป็นในเรื่องของการแปรรูปอาหารนะคะ
อ่า
เพราะว่าที่นี่เดิมเนี่ยนะคะจะมีเล้าเป็ดเล้าไก่เยอะมาก
อืม
นะคะ อันนั้นภูมิปัญญาที่นี่เขาก็จะถนอมไข่ยังไงให้สามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน
โหจากที่ฟังมามีกิจกรรมชุมนุมหลากหลายมาก
ค่ะ หลากหลายค่ะ
ที่แบบไปเพิ่มพูนทักษะต่างๆทีนี้ถามทางปตทที่มีโครงการต่างๆที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
พี ที ที Group School Model Stream โฟร์ อี เนี่ยเขาได้เข้ามาพัฒนาส่งเสริมและทำให้โรงเรียนของเราเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผอ
ค่ะ เอ่อกระบวนการตรงนี้ถือว่าต้องขอบพระคุณทางปตทมากๆเลยนะคะที่ได้ให้โอกาสกับเด็กๆนะคะพี่มองไว้ว่าเด็กๆเขาได้รับโอกาสที่ดีมากถ่ายทอดมาโดยผ่านกระบวนการที่ส่งครูเข้าไปอบรมนะคะครูอบรมเสร็จแล้วก็ได้นำผลตรงนี้มาสู่เด็กๆแล้วก็ชื่นใจนะคะว่าหน่วยงานภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมอย่างยิ่งเห็นความสำคัญไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผู้บริหารพัฒนาตัวครูแล้วก็ส่งให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้นอกเหนือจากที่ในห้องเรียนนะคะโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่ดีมากๆซึ่งคิดว่าปตทได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็น่าจะขับเคลื่อนโอคาพยพของการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่อยู่ในเครือข่ายนะที่
อืม อืม
โรงเรียนต่างๆที่ปตทได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ
อืม
นะคะอย่างดียิ่งต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พอฟังมาแบบนี้แล้วผมอยากพาทุกคนให้ได้เห็นภาพมากขึ้นว่าชุมนุมที่นี่เกิดเป็นรูปเป็นร่างและเด็กๆมีทักษะยังไงบ้างเดี๋ยวให้ผอ.พาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะเราไปที่โรงงานไข่เค็มกันเลยเนาะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปกันครับ
กิจกรรมแต่ละฐานถือว่าเป็นการพัฒนาเพิ่มทักษะที่จะนำไปต่อยอดให้กับเด็กๆในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยครับ
อ่า
พี่โจอี้ครับ
จ๋า
เมื่อยหรือยังครับ
เมื่อยแล้วแต่ว่าถ้าเมื่อยแล้วทำยังไงอะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปนวดครับ
พาไปนวดเหรอได้งั้นจับมือพี่แล้วพาไปเลย
ไม่ถึง ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวไปล้างมือแล้วตามน้องๆไปเลยครับไปไปทุกคน และนี่คือหนึ่งวันนะครับที่ผมโจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทางได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทางปตทนะครับที่เข้ามาสนับสนุนทำให้โรงเรียนแห่งนี้ได้มีกิจกรรมมีการเสริมสร้างทักษะให้กับเด็กๆนะครับซึ่งอาจจะไปพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อในเที่ยวไม่ซ้ำทางครับ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility บริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
จากร้านบูบันพ็อกเก็ตนะครับผมพาทุกคนมายัง location สุดท้ายเราจะมากราบพระแล้วก็ไหว้ขอพรนะครับที่นี่ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครสวรรค์เลยตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับแต่ว่าเราต้องขับรถขึ้นเขามาใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีจากบูบันพ็อกเก็ตนะครับตรงนี้จะเรียกว่าวัดคีรีวงศ์และตั้งอยู่บนภูเขาที่เขาเรียกว่าเป็นเขาดาวดึงส์ครับถ้าทุกคนเคยรู้เรื่องราวของทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าสวรรค์จะมีทั้งหมดหกชั้นและชั้นที่สองจะเป็นชั้นดาวดึงส์ทำไมผมถึงเล่าเรื่องราวนี้ให้ทุกคนฟังครับเพราะว่าด้านหลังของเราคือองค์พระจุฬามณีเจดีย์ตามความเชื่อแล้วเขาเชื่อว่าในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะมีองค์พระจุฬามณีเจดีย์อยู่ด้านบนชั้นสวรรค์นะครับและข้างในจะบรรจุพระเขี้ยวแก้วหรือว่าที่เรารู้จักในชื่อของพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันซึ่งที่นี่เนี่ยไฮไลท์ก็คือจะมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในและจะเริ่มไปทีละชั้นเริ่มจากการจุดธูปกราบไหว้พระขอพรที่นี่ก่อนไปกันเลยครับ ผมพาทุกคนมาถึงชั้นสองแล้วนะครับจะเห็นว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นองค์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศไทยเลยด้านขวามือจะเป็นหลวงพ่อสังกัจจายตามความเชื่อของคนจีนนะครับก็จะเป็นเรื่องของโชคลาภความโชคดีเงินทองไหลมาเทมานะครับจะสังเกตเห็นว่าใบหน้ายิ้มท้องอ้วนนะครับเพราะว่าคนจีนบอกว่าถ้าใครที่มีรูปร่างอ้วนเนี่ยแสดงว่าคนนั้นเนี่ยวาสนาดีก็เหมือนพระสังกัจจายเดี๋ยวผมขึ้นไปปิดทองหน่อยเนาะไหนๆเราก็มาแล้วตามความเชื่อแล้วเนี่ยปิดทองเราจะได้ มีแต่โชคลาภนะครับและเรื่องทองเนี่ยเงินเงินทองทองครับไป ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาถึงชั้นสามของเจดีย์แล้วนะครับด้านซ้ายมือของผมก็คือพระแก้วมรกตจำลองที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเราด้านหลังนะครับก็จะมีองค์พระประธานใหญ่โตมากก็คือพระพุทธชินราชจำลองเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาถึงที่ชั้นสี่กันแล้วชั้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นชั้นไฮไลท์เลยนะครับจะเห็นว่าด้านหลังผมเนี่ยเป็นองค์พระเจดีย์องค์เล็กๆครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับนี่จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับองค์พระปฐมเจดีย์ที่ใครหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาข้างในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ผมก็ได้มากราบพระขอพรนะครับเวลาเราเดินขึ้นมาทีละชั้นเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเราเข้าใกล้พระพุทธศาสนามากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกำลังขึ้นสวรรค์อะไรอย่างนั้นเลยเพราะว่าเมื่อมาถึงชั้นที่สี่ผมมองขึ้นไปเพดานด้านบนขององค์พระเจดีย์จะเห็นเรื่องราวพุทธประวัติที่วิจิตรงดงามมากเลยครับเป็นภาพเขียนนะครับเล่าตั้งแต่พระพุทธเจ้านะครับได้ตรัสรู้ประสูติและก็ปรินิพพานนะครับมีรูปขององค์ทวยเทพมาเข้าเฝ้าองค์พระพุทธเจ้าอีกด้วยส่วนด้านนอกขององค์พระเจดีย์เราจะเห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาของนครสวรรค์เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าสวยขนาดไหนปะ ด้านนอกเราจะเห็นวิวของจังหวัดนครสวรรค์แบบไกลสุดลูกหูลูกตาสามร้อยหกสิบองศาเลยด้านขวามือของผมถ้ามองไปไกลๆนะครับจะเห็นบึงบรเพชรนะครับของจังหวัดนครสวรรค์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ จบลงแล้วนะครับกับทริปวันเดียวก็เที่ยวได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ผมพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับเมืองที่หลายคนบอกว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือเริ่มต้นตอนเช้าผมพาทุกคนไปที่คลองยวนหรือที่ใครหลายคนรู้จักในชื่อใหม่ว่าคลองยวนชวนรักนั่นเองครับเป็นเหมือนสวนสาธารณะให้ผู้คนไปพักผ่อนหย่อนใจหลังจากนั้นผมพาทุกคนนะครับไปร้านขนมหรือว่าคาเฟ่ที่ถือว่ามาแรงที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์ที่นี่คือบูบันพ็อกเก็ตได้ลองชิมลองบันยาวๆที่ข้างในมีไส้กับเครื่องดื่มเย็นๆและปิดท้ายที่ผมพาทุกคนนะครับมาดูวิวอยู่บนเขาดาวดึงส์นี่คือวัดคีรีวงศ์นั่นเองครับได้ขึ้นมากราบองค์พระเจดีย์จุฬามณีนะครับที่สวยงามแล้วก็จะเห็นวิวของตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์แบบสามร้อยหกสิบองศาสวยมากๆถ้าใครอยากรู้แล้วว่าวันนี้ที่มาเที่ยวนครสวรรค์วันเดียวก็เที่ยวได้ใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือค่าใช้จ่ายในแต่ละสถานที่นะครับ แต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับ มาแล้วนี่คือ คิว อาร์ Code หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา สแกนเลยครับ มันจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ในแต่ละจังหวัดที่ผมตั้งใจจะพาทุกคนไปทำความรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆของประเทศไทยมากขึ้น เพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผมโจอี้นะครับและขอส่งท้ายทุกคนด้วยวิวสวยๆของจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทโกซอประเทศไทยจำกัด บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.